หวัดดีแล้วTonHomJakkrit ตอนนี้ความสูงหมดแล้วเดี๋ยวไปเจอทางล่าง
ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้มา ถ่ายอีกโครงการหนึ่งครับ มีน้องเขาให้มามาถ่าย พิกัดบางควายอยู่ในซอยร่วมใจพัฒนา สิบสอง ติดกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตำบลชะอำ อำเภอชะอำครับ จังหวัดเพชรบุรี สามารถจอดรถได้สองคัน อ่า อันนี้จะเป็นประตูอัตโนมัติ ก็จะใช้รีโมทในการควบคุม มีทั้งเปิด ปิด แล้วก็ stop นะ อ่า คราวนี้ไปดูในตัวบ้านกัน เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ contemporary ครับ เรียบหรู มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบ ตารางวา สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่ง หนึ่งห้องครัวครับ แล้วก็หนึ่งห้องโถง พร้อมกับตกแต่งฝ้าครับ หลุมกลางห้องโถงครับ มีไฟซ่อน เพิ่มดีไซน์ ความสวยงามและทันสมัยเข้าไปอีก ผมเลยเอาลอง ผมเลยลองเอาแบบเล่นๆมาให้ดูกันครับ ในการตกแต่งห้องนั่งเล่น นี่ก็จะเป็น ห้องนอนครับ ห้องนอน ห้องนอนแรกนะ ห้องนอนในที่มีห้องน้ำในตัวครับ ก็จะมีไฟทั้งหมดสี่ดวง แล้วก็มีผ้าม่านเนี่ย ตกแต่งไว้พร้อมอยู่แล้ว คือของแถมของบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งหลัง ก็ดีไซน์ก็ตามที่เห็นนะ เรียบหรูกระเบื้องทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝักบัว แถมพัสดุเนี่ย พวกนี้เป็นของอย่างดีนะครับ เจ้าของโครงการเนี่ย เขาสร้างเหมือนอยู่เองเลยครับ ถือว่าคุ้มมากๆบ้านหลังนี้ เนี่ยครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมเอามาออกแบบให้ดูครับ ยังจะมีของแถมจาก เจ้าของโครงการที่เป็นเฟอร์นิเจอร์อีกมากมายครับ ถือว่าบ้านหลังนี้คุ้มมากๆ พร้อมเคาน์เตอร์ห้องครัวครับ ปูกระเบื้องให้ ซิงค์ล้างจานสแตนเลสอย่างดีเลยครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ที่ผมว่าแข็งแรงแล้วก็ดูดีเลย ถ้าใครได้ก็ เนี่ยครับ พวก นี้ก็จะเป็นสแตนเลสหมดเลยครับ แล้วก็เขาก็ปูกระเบื้องไว้ให้พร้อมทั้งหมดเลย สำหรับใครมาอยู่นี่ก็จะเป็น น้ำยังต่อไว้อยู่เลยนะ ปรับกล้องนิดหน่อย เพื่อได้มองได้กันชัดๆ อันนี้จะเป็นใต้ซิงค์ล้างจานครับ ก็ระบบน้ำมาต่อไว้หมดแล้ว เนี่ยเปิดดูครับ ก็จะมีของเก็บไว้นิดหน่อย ซ่อนซ่อนซ่อน อันนี้ก็จะเป็น แต่ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างครับ ที่ผมเอามาแนะนำในการ เนี่ยครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมเอามาออกแบบให้ดูครับ
อันนี้เป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวมเนี่ยครับจะอยู่บริเวณตรงห้องครัว มันก็สะดวกกับการที่เราทำกับข้าวอะไรพวกนี้ก็สามารถเดินเข้าห้องน้ำได้ง่าย แล้วเป็นห้องน้ำรวมครับ ชุด rain shower ครับ แล้วก็วัสดุในห้องน้ำเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งหลังเลยครับ สุขสุขภัณฑ์แบบเช่นเดียวกันกับของคอตโต้ครับ พวกสุขภัณฑ์ในห้องน้ำเนี่ยใช้ของคอตโต้หมดเลยครับ แล้วก็ดีไซน์ห้องน้ำสไตล์เรียบหรูกว้างลงตัวเลยครับ นะครับ และใครที่มีเด็กน้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเด็กได้ ผมว่าห้องนี้เหมาะมากๆเลย แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป แถมผ้าม่านเนี่ยติดให้ทั้งหลังอีกครับ เนี่ยครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมเอามาออกแบบให้ดูครับ
น่าจะเป็นไฟใหญ่ หลังบ้านก็จะ เป็นป่านิดหน่อย
แล้วก็มีปั๊มน้ำให้ถังพักน้ำของออสครับ หนึ่งพัน ลิตร
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆบ้าน
วัสดุตัวบ้านเขาจะมีการตอกเสาเข็มให้ แล้วงานก่อสร้างที่ใช้วัสดุคืออิฐมวลเบาเพื่อให้ตัวบ้านเนี่ยเย็นประหยัดพลังงาน โครงหลังคาครับใช้เหล็กกาวันไนท์แล้วก็กระเบื้อง กระเบื้องหลังคาใช้ของ เอส ซี จี ครับอย่างดี แล้วก็ ตกแต่งหน้าบ้านด้วยหินคลุกแบบเรียบหรูครับ แล้วก็ตกแต่ง ไฟที่ใช้เป็นไฟแบบถนนสายตาเพื่อสุขภาพครับ แล้วก็มีกิ่งหน้าบ้านพร้อมไฟรอบบ้านอีกครับ มีไฟกิ่งหน้าบ้านพร้อมกับ ไฟรั้วหน้าบ้านเพิ่มความแสงสว่างครับ หลังคาที่ใช้จอดรถครับ ใช้เมทัลชีท พี ยู โฟมหนาหนึ่งนิ้วกันความร้อนได้ดีเลยครับ แล้วก็ความสูงของหลังคาเนี่ยที่จอดรถอยู่สามเมตรเลยนะครับ ถือว่าสูงมาก และสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณจะได้รับนะครับ ก็จะมีประตูรีโมทครับ เวลาฝนตกเนี่ยเราไม่ต้องออกไปเปิดประตูหรือเปิดเข้าออกเองนะครับ มีพื้นที่บริเวณรอบหน้าบ้านทั้งซ้ายและขวา ทั้งหน้าทั้งหลัง
ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ ให้กดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์เข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจให้เราไปถ่ายทำรีวิว ก็ติดต่อมาได้ทางหน้าลิงก์ ครับวันนี้ ไปก่อน